สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยครับ วันนี้ก็พามาสำรวจครับอ่างเก็บน้ำครับ เอ่ออ่างเก็บน้ำนี้ชื่อว่าอ่างเก็บน้ำศรีบัวบาน ตำบลศรีบัวบาน อำเภอเมืองจังหวัดลำพูนครับ ก็มาสำรวจเป็นครั้งแรกนะครับ อยู่ไม่ห่างจากตัวจังหวัดลำพูนมากนะครับ ก็ผมขับรถออกมาจากตัวจังหวัดลำพูนเนี่ยประมาณสัก อ่าประมาณสักสิบกิโลครับ น่าจะประมาณ สิบห้าถึงสิบหก กิโลได้ ก็สำรวจจาก Google Maps นะครับ ก็มีเวลาว่างจะสำรวจพื้นที่ที่เป็น ธรรมชาตินะครับ อ่างเก็บน้ำภูเขาแม่น้ำลำธารอะไรไปเรื่อยนะครับ ก็ พอดีมาเจอที่ใกล้ๆกับตัว อำเภอเมืองนะครับ ชื่อว่าอ่างเก็บน้ำศรีบัวบานครับ พื้นที่ ถ้าดูแบบนี้ก็เหมือนจะไม่กว้างมากนะครับถ้ามาพื้นที่จริงก็ ก็ไม่ใหญ่แล้วก็ไม่เล็กจนเกินไปนะครับ ก็ดูจากสภาพแวดล้อมโดยทั่วไปแล้ว ก็ค่อนข้างจะมีเศษ ขยะนะครับ ริมข้างทางค่อนข้างจะเยอะอยู่นะครับ เข้าใจว่าน่าจะมีคนมา มาพักผ่อนนะครับ มาออกกำลังกายบ้างมานั่งริม นะครับ ริมอ่างเก็บน้ำนะครับ แล้วก็เข้าใจว่าหน้าหนาวก็น่าจะมีมานั่งผิงไฟอะไรกันอยู่เพราะ เห็น รอย ที่เขามีการจุดไฟนะครับนะ ก็ สภาพโดยทั่วไปก็ อย่างที่เห็นในคลิปนะครับ ก็จะค่อนข้างจะ มัวๆนิดหนึ่งนะครับ ส่วนหนึ่งก็ มาจาก มลภาวะ อากาศตอนนี้เป็น พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยครับ ก็จะดูเทาๆนะ ผมเองก็เลือกถ่ายแบบ สี่ เค เลยนะครับเนี่ย นะก็ แพนกล้องให้ดูรอบๆนะครับ ก็มองไกลๆก็ยังเห็นมี ชาวบ้านแถวนี้นะครับ มานั่งเล่นอยู่บ้างนะครับ ไม่แน่ใจว่ามา ทำอะไรมาตกปลาหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ นะครับ ก็ไม่รู้ว่าตกได้หรือไม่ตกตกได้หรือไม่ได้นะครับ ผมเองก็ไม่ใช่สายตกปลานะ แต่ว่าชอบเที่ยวธรรมชาติครับ ก็จะสำรวจไปเรื่อยๆครับจะมีเวลาว่าง นะก็ค่อนข้างจะเงียบนะครับ เข้าใจว่าไม่ค่อยมีใครมาเที่ยวหรือมาอะไรมากเท่าไหร่ นะแต่ก็ขัดแย้งกับ สภาพแวดล้อมที่เห็นเนาะ <laughs> มีเศษกระดาษมีถุงขยะด้วยนะครับ นะก็พูดตามสภาพนะครับไม่ได้ว่าเป็นการอะไรนะ เออ <laughs> กลัวจะมีดราม่ากลัวจะไปเดือดร้อนผู้ที่รับผิดชอบเขตแถวนี้นะครับเอามาเผยแพร่ไม่ไม่ใช่ไม่ได้มีจุดประสงค์แบบนั้นนะครับ นะก็ต้องการจะแชร์สถานที่ท่องเที่ยวสถานที่พักผ่อนนะครับให้กับ เพื่อนๆนะครับ นะได้ได้ได้รับรู้รับทราบกันนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสได้ผ่านได้แวะมานะ ก็โอเคประมาณนี้นะครับไม่มีอะไรมาก ก็เป็นอ่างเก็บน้ำทั่วไปนะ ก็วิว ก็ ถ้าเกิดว่าไม่มี พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับก็น่าจะสวยงามนะในช่วงหน้าหนาวครับ เนี่ยมีดอยล้อมรอบครับ ก็โอเคครับพอให้ดูเป็น แนวทางนะครับสำหรับคนที่ชอบเที่ยวบรรยากาศแบบนี้นะครับพักผ่อนตามริมน้ำ โอเคครับสวัสดีครับ